เฮ้ยกระบอกหน้าก็20 มิลนะมึง
<laughs> เฮียน่ากลัวกว่าวะลิงคอนมาช่วยเว้ย <laughs> ลิงคอนมา ลิงคอนมา เอ้าร่วงเหรอ
ก็เหมือนปืนมันหมดแล้ว
เฮ้ยมันเสียการทรงตัวมันหมุนแล้วหมุนแล้ว
นี่
เออหรือว่าไปเดสติ
ก็
อ๋อ
นีดี
อ๋ออันนี้สี่ฐานปะ
โอเคไปเล่นเดสตินีสักนิดดีกว่า
สี่
อ๋อ
ไปตามเดซินี่ตรง
โอ้ย
สี่ฐานอีกแล้วเหรอ
ไอฟอร์
โคตรมึนหัวเลย
ตอนนี้คือมานั่งเล่น bomber แบบชิวๆอะ <laughs> ชิบหายเจอเจ็ต
โอ้เกิดมาใกล้เลย
เจออะไรบ้างวะ เจอ 7.0 7.3ป่ะเนี่ย
อะไรเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่ respawn พี่ อันนี้จำได้ไม่
โอเค
respawn แต่ว่ามันมีไอฟิลสองคือต้องทิ้งสอง
มัน
ที่ที่หน้าฐานไม่ใช่เหรอ
ไอฟิลมีสองที่พี่เราต้องทิ้งสองที่
โอเคโอเค
แต่เครื่องบินใบพัดข้างหน้าเยอะมากเลยให้มันทิ้งก่อนนะ
ไอ้นะ อันนี้มันทิ้งกี่อันนี้มันทิ้งกี่ลูกเนี่ยอ้าอย่างเงี้ย สี่เหรอสี่ใช่ไหมะ
ทิ้งเท่าเดิม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะจำ
เดี๋ยวดูใบพัดดำหน้าไอ้เดี๋ยวดู F3D ดำหน้าก็ได้
โอเค
ถ้าทิ้งสองลูกแล้วมันเหลือ เหลือ1/4อ่ะ แสดงว่าทิ้งเท่ากับทิ้ง4เบสแต่ถ้าเกิดมันลดเกิน
อ่าฮะ
มันลดเกิน1/4ก็แสดงว่าทิ้งปกติ
โอเค
เราออกข้างแล้วไต่ระดับไหมเพราะว่าเราอยู่
เราอยู่ต่ำมากเลย
เราเกิดต่ำช้า
ผมสุดไปนู่นแล้วอ่ะยังเครื่องแรงจัด ไม่เป็นไรอะไปก่อนตายก่อนเนี่ย
พร้อมบวกครับ การเมืองพร้อมบวก
พร้อมบวก
<laughs> ไปก่อนตายก่อนนะ
มันเอาไปสุดวะ
เอาชิบหาย ต้อมจ๋า
โอ้ยตูดหลุด
ขี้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 
โดนอะไรโดน
โอ้ย F84 ก็มา no โอ้ยเฮียโดนสองลำเลย
7.3ลิงคอน ลิงคอนตูดหาย
โอ้โดนแล้ว
น่าจะพอนะ
163กับฐานแล้วน้ำมันน่าจะใกล้หมด
แง่ดิ บินเล่นลิงคอนต้องกี่รอบอะวนต้องสองรอบเลย
โดนยิงมาหลายนัดอยู่แต่กระสุนทะลุหมดเลย ความเร็วเครื่องแป๊บ
มันเอาตัวเก่า
ใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
อย่างน้อยกูทำภารกิจ success วะ
อีก3 นาทีถึงเป้าหมาย
Opening Bombay
เปิดเรียนไปเปล่าเว้ยยังไม่ถึงเลย
เดี๋ยวลืมเปิดอีก
อย่าลืม เคยลืมบ่อย
เห็นเป้าหมายแล้ว อีก2 นาทีถึงเป้าหมาย Lock on Open Bomb away เทระเบิดเสร็จสิ้นครับ นัดเตรียมเลย
ใกล้แล้ว10 วินาที
ถ้าบีฟเก้าสองลำก็น่าจะทำได้อยู่มั้ง สามลำดิ
29อ๋อ
จริงแล้ว แล้วอีกลำไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเราเอ้ยโดน ME 163
นี่ไง
เอ๊ะ
ไม่ถึงอ่ะ
B29 B29 เรามีแค่สองลำนะ
ไม่คุณอานหมายถึงว่าถ้าเรามี BSP 293ลำอะ
อ๋ออ๋อ
เก็บได้แน่
เขาบอกว่าถ้ามีสามลำก็ตายเลยได้
มันไม่ถึงอ่ะคุณนัทต้องมาซ้ำอ่ะ
โอ้ยไม่มีระเบิดแล้วตอนแรกผมคิดว่าจะตายกับไอ้บีตั้งแต่แรกแล้วเขาเลยทิ้งหมดเลย
ชิบหายละ
โอ้ขาดอีกกระสุนหนึ่ง
ถึงนึงอ่ะ อ่ะ
อ่ะพี่
กี่200อยู่ข้างหลังอยู่ข้างล่างเรา2 กิโล
เสร็จแล้ว เราไปหา
อยู่ใต้หลังท้องเราเลย ต้องเสยขึ้นมามันต้องเสยขึ้นมาโอเคมาละ ไอเชย ตายร่วมด้วยกันร่วมด้วยกันร่วมด้วยกัน
มันน่าจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วแหละ
ใช่
อ๋อเรียบร้อย
แต่เครื่องยนต์มันร้อนอย่างเดียวอ่ะ
มีคำแนะนำไหม
เออ บินดีกว่า มันดูสมบูรณ์มากเลย มันก็ได้เพียงแค่คำว่าฮิตอ่ะ อีก4 นาทีน็อต
เอ๊ะ มันไม่มาหาผมเลย
กระสุนน่าจะหมดแล้ว
ระวังความเร็วน็อตจ๋า
น็อต
ปีกสั่นนะจ๊ะ
หาอยู่
500นะ500นะ อ๋อโอ้
ไปแม่ง
น็อต560แล้วนะ
คือปีกแล้วก็คือปีก
อีก2 นาทีน็อต
โอเคงั้นบินยื้อแล้วกัน
ไม่
ไล่ไม่น่าทัน
มันน่าจะเก็บนั่นน่ะไอ้ vehicle อ่ะ เก็บยาลบไง แล้วมันจะทำการเผาสกอร์เรา
อืม ตอนนี้ผมคงทำอะไรไม่ได้เลย พอไล่ไล่มันก็คงไม่ทัน
อาจจะเป็นเช่นนั้น
น็อตเอาปืนไปยิงพวกเอด้านข้างได้ไหม
ซ้ายขวา
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ไหนใกล้สุดเอาอันนั้นนะ
ชิบหายแล้วสกอร์มันน้อยกว่าไอ้สกอร์เราน้อยกว่านะ
แพ้
ไม่ทันไม่ทัน
แต่
โอ้ไม่ได้กูบอกตรงๆนะไม่เคยแตะเครื่องบินไม่เคยแตะเครื่องบินแบบนี้เลย <laughs> นี่คือครั้งแรกเฮ้ย เฮ้ยกระบอกหน้าก็20 มิลนะมึง
<laughs> เฮียน่ากลัวกว่าวะใช่ไหม
กระบอกหน้ากู20 มิลนะ
โอ้ใช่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 
แต่เรายิงไวกว่านะพี่ปืนเยอะกว่าด้วย
แต่เราอยู่หน้าเขานะ
กูเนี่ยประเด็นนะ <laughs> ก็กระบอกหน้าก็มีสองกระบอกไอ้เหี้ยมึงมีกี่กระบอกไอ้เหี้ยยิงหลังก็เนี่ยฮะ
หลังเรามีสี่
เฮ้ย
<laughs>
เอาละเดี๋ยวมีรวมกันก่อน <laughs> ผมเอาขวาสุดแล้วกัน
เอา
เดี๋ยวผมเก็บเศษเอง
รับทราบ งานพี่ตัวตรงนี้แล้วกันอ่าช่างแม่งไม่คนจอดละ
หนึ่ง
งั้นตรงนี้แหละ
เออ ผมโดนA2D แย่งแน่เลยวะ ไปแล้วนะ
ไม่อะไรเราก็แค่เดินเราก็แค่บินวนครับมัน spawn base อยู่แล้ว บินวนไปแหละ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วเนี่ยฝั่งมันมีแต่พวก ใบพัดที่บินไต่ขึ้นมาได้ช้าอยู่แล้ว
มี Super Corsair โคตรเร็วอะ
อ่า A2D เหลือเศษไว้ให้ลำหนึ่งอ่ะ นะให้คนทันเก็บไปดีกว่า
เก็บเอง
จัดไปเลยครับ
แล้วก็
อย่าให้เสีย
งั้นโอเคผมพุ่งไปทางเป้าหมายผมละ มี JU 288เนอะ
ก็เจอ
5.7มาเลยโผล่แถวนี้วะเนี่ย
HE 177
เอ้ยพวกเรามีเครื่องบินคุ้มกันด้วยว่ะ P5 P51 คุ้มกันเหรอพวกเรา น็อตเห็นไหมน่ะน็อต
เห็นข้างหลัง สองลำ
มันมาแล้ว262แม่งมาหาแล้วเนี่ย
หนี ตอนนี้เหมือนหนูวิ่งไล่แมวอ่ะ
มาแล้วชิบหาย
อ้าว ยังไม่ครบอีกไข่ลูกหนึ่งเดี๋ยววนกลับมา
ทำไมหาใครวะน่ะ
มันเปลี่ยนเป้าหมาย
อ๋อมันหาน็อตแทนวะ น็อต
เฮ้ย มันตัว50 มมพี่
อ๋อไอ้ยนี่ก็อันตรายเว้ย
ใช่
เออแต่มันเครื่องแต่เครื่องมันดำแล้วอ่ะยิงโดนน็อตป่ะ
ผมยิงโดนมัน
ตีโดนไหมเนี่ย
ต่อต่ออะ
ใครมาอ๋อลิงคอนมาช่วยเว้ย ลิงคอนมา ลิงคอนมา
เฮ้ยแต่ไม่รอดแล้วห่างเสือผมไปละ
บินต่อไปบินต่อไปบินต่อไป
โหลดโหลดโหลดอยู่ปืนโหลดอยู่
เอาละเว้ยลิงคอนเว้ยลิงคอนเว้ย
อุ้ยหลีคนเอาเรื่องวะ
เฮ้ยลิงคอน
เท่
สุดยอด
โอ้ยเอาเรื่องวะ
เอาเลย บาโว
มาซ้อมห่างไอ้ที
โอ้ย
เอ้ยลำสุดท้ายพอดีเลยดีกว่า
เอาสุดท้ายสุดท้ายแล้ว
อืม
โอ้ ลิงคอนเอาเรื่องว่ะ
20 มมไม่เอาเรื่องเว้ย
สนุกจัง
อย่างกับ B51 มาช่วย
V51 เขายุ่งอยู่ข้างล่างนะ